นำโดยท่านนายก
สวัสดีค่ะทุกคน
มาริกาเอกพันธ์
มื้อนี้ Chaya trip พาทุกคนมาเที่ยวอำเภอมัญจาคีรีค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเทศกาลกล้วยไม้ป่าบาน และของดีเมืองมัญจาคีรีค่ะ นี่เลย
อันนี้น่าจะเป็นถังแก๊สหรือเปล่า
เตาไร้ควัน
ทำมาจากถังแก๊สนะ อ๋อ
เดี๋ยว Chaya trip จะพาทุกคนมาชม
ที่หมดสภาพแล้ว
ตลาดOTOPก่อนนะคะ ตลาดประชารัฐค่ะ หรือว่าตลาดOTOPของอำเภอมัญจาค่ะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ
ชีวภาพจากฟาร์มหมูแล้วส่งให้ครัวเรือนใช้
ร้านแรกเลยค่ะทุกคน ร้านนี้จะเป็นร้านกลุ่มผ้าทอบ้านหนองยะปล่องค่ะ
ได้รับรางวัลจาก
นี่เลย นี่ผ้าไหมไอ้ไม่แมนว่าแมนค่ะ ตัวไหม
จะได้รับรางวัลนี้อย่าง
เอิ้นว่าไหมอีลีค่ะ เดี๋ยวมาดูผลิตภัณฑ์จากไหมอีลีด้วยจ้ะ นี่เลย นี่
ผลไม้เล็กๆหรือ
เห็นไหมคะทุกคน สวยไหมคะ
แล้วก็ผักไบโอชานะคะ
ใช้ประโยชน์
ใช้ประโยชน์ในการดูดกลิ่น
อันนี้ทำจากอะไรนะ
นี่เลยค่ะ
นี่เหรอ
ชุดผ้าไหม ชุดที่ทำจากผ้าไหมอีลี่นะคะ
เอามาบดแล้วก็ไปอัด
อันนี้จะเป็นของตำบลโพนเพชรค่ะทุกคน
วัฒนธรรมองค์กร
บูธต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มผ้ามัดย้อมค่ะอันนี้กับตำบลโพนเพชรคือกันค่ะ
ท้องถิ่นต้นแบบนะครับคำแคนเนี่ยเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบด้านการ
เห็นไหมคะสวยไหมคะทุกคน เป็นผ้าฝ้ายมัดย้อมค่ะ
ทุจริต เป็นได้ไปสิได้
นี่ค่ะ
มาพี่อ้อมา
นี่เลยผ้าฝ้ายมัดย้อม อ่ะ ตรงนี้ค่ะ ผ้าฝ้ายมัดย้อมก็มีนะคะ อันนี้จะเป็น
ด้านการป้องกันการทุจริต
ผ้าไทย อันนี้จะเป็นร้านผ้าไหม ผ้าไหมผ้าฝ้ายค่ะทุกคน
มีการต่อต้านยาเสพติดตรงนั้น เรียกได้ว่าดีมาก
นี่ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลคำแคน
นี่เกี่ยวกับพวกผ้าไทยจะเยอะนะคะ นี่เลยจ้า
ครับ
ส่วนร้านนี้จะเป็นของร้าน Chaya trip ผ้าไทยนะคะ อันนี้ของตำบลคำแคนค่ะ
ลูกจะไล่นะนะ
นี่ค่ะ
หอยเชอรี่สีทอง นะครับ
ด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายย้อมครามนะคะ สีธรรมชาติค่ะ
ครับผม
ชุดชั้นในก็มีนะคะทุกคน
เดี๋ยวถึงบ้านนางจะเอกกูแล้วหรอก
ชุดชั้นในก็มีจ้า
ครับผมเจ้าหอยแม่อ่อนที่โบราณ
อันนี้ กลุ่มทอผ้าบ้านเสาเล้าค่ะทุกคน บ้านเสาเล้าค่ะ
จากที่เขาหลัก
นี่ มีกาแฟด้วย มาฝั่งนี้บ้างนะคะ อันนี้สมุนไพรค่ะ นี่เป็นร้านสมุนไพรเพื่อสุขภาพ กล้วยทอด กล้วยทอดกับมาจ้า ขนมหวานมา
กุดเขา
นี่สมุนไพรค่ะ สมุนไพร
นี่อันนี้ปลาอะไรครับ ปลาหมึก
อันนี้
ทะเล
มาลัยกรค่ะทุกคน
โอ้ปลาหมึกทะเลภูเขา
หมึกสดย่างนะคะหมึกสดย่างทางด้านหลังนั้นก็มี
นี่เลย
สมุนไพร
ด้านหลัง
ใช่ค่ะ
โอ้ยนี้
อันนี้มาลัยกรค่ะ
พอไฟชอบ
ใช่ คือมองได้แต่
เห็นบอกว่าผสมสูตรให้คนที่บ้านดื่มทุกวัน
กินแล้วก็เย็น
โดไม่รู้ล้ม แต่สามีท่านกินแล้วไม่มีลุก ขอบคุณครับผมนี่ เอาบอกเขาเลย
อันนี้จะเป็นมาลัยกรมีผ้าขาวม้า ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าถุงก็มีนะคะ อันนี้กระเป๋าค่ะ กระเป๋าสานเส้นพลาสติกค่ะ นี่จากของตำบลสวนหม่อนค่ะ ตำบลสวนหม่อน อันนี้
ไม่ต้องห่วง
กระเป๋าสานจากเชือกกล้วยนะคะ เชือกกล้วย
ทั่วพื้นแผ่นดินไทย
ต้นไหล
รับปุ๋ยเข้าไป
ต้นไหลก็มีค่ะ เชือกกล้วยก็มีนะคะ
นะครับโรงทาน
ให้อร่อยนะคะ
มีเปลด้วยค่ะทุกคน
สมุนไพร
เปลก็มีนะคะ เปลนอนค่ะ เปลนอน
กินเมี่ยงตับ
กล้องเข่าก็มีจ้ะ
ครับผมสังเกต
นี่เลยกล่องข้าว
ใบหน้าผุดผ่อง ดินดำเป็นดินดีฉันใด
สินค้า OTOP สินค้าOTOP ทุกคน
คนดำเป็นคนดีฉันนั้นครับ
หวด
ภูมิใจในความดำของพวกเราขอบคุณขอบคุณพี่อุ๋ยครับผม
นี่น่าจะ นี่พอตาแล้วกินข้าวอยู่
ค่ะปลาร้าของ
ครับ
ในร้านป้ายก็มาจ้ะ
อ๋อครับของแท้ของแท้ ทางนี้ต้องข้ามทางนี้ต้องข้าม
ร้านป้ายก็มานะคะ นี่จะเป็นโซนผัก มีผักด้วยนะจ๊ะ
อันเดียวกันเลยนี่ ใช้
เตาคุณภาพสูงนะคะเตาเชื้อเพลิง
วาดอะไร
หลุดออกจากโต๊ะ นั่นแม่มาเปิด
ยังมี
นะคะ
เบิร์เกอร์
ต้นมะพร้าวค่ะ
เหมาะมือนะคะไม่ใหญ่ไม่เทอะทะ
นี่มีขายพันไม้ด้วยเด้อทุกคน
ไม้กวาดจาก
ขวดพลาสติก
หลอด ออกจากขว
ขวดโค้ก
ดโค้กพลาสติกโอ้ บ้านกอก
กล้วย ใส่กรอบ
ไม่พังง่ายๆนะคะพลาสติกมีความยืดหยุ่น
นี่มาโซนของกินแล้วนะคะ
คงทน
คงทนมาก
คงทนด้วย
ของกินของกิน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกว่าจากพื้นที่ที่เป็นพื้นปูนซีเมนต์ ดีมากเลย ผมเช็ดเท้า
เช็ดมือได้ไหม
เช็ดได้
เช็ดได
บักแตง้โมค่ะ บักแตงโม
เช็ดได้
มีเปลนอนอยู่ด้วย
แทงกันนั่นน้ำเดี๋ยวโว้ย
อันนี้จะเป็นไม้กวาดพลาสติก
คนนอนคน
ไม้กวาดจาก
ทางด้านหลังเราจะมีโอกาสเดินไปด้านหลังไหมคะ
ขวดพลาสติกนะคะ ตัวนี้
เดินไปอ้าว
ท่านผอ
เลย
สวัสดีครับคุณพ่อจีสีคนนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกศิษย์คุณโต้งนะคะคุณโต้งปลูกผักนี่อยากมีในบ้านเราใหญ่
นี่
ครับ
เตาด้วยนะคะ
แตงโมนี่แตงโมหวานอร่อยกรอบแดงสดนี่ต้องแตงโมเหล่าใหญ่
ปังให้กับเด็กๆทั้งฟักทองทั้งแตงโม
ตำเมี่ยงค่ะร้านนี้ตำเมี่ยงค่ะ
นะพัก
เหนียวเหนียวๆนะคะนุ่มๆเนื้อแน่นๆด้วยนะคะโอ้ขอบคุณค่ะได้ทั้งของคาวของหวาน
โอ้ครับผม ว่าได้โทษเอิญลูก
พาทุกคนเดินเที่ยวชมโซนตลาด OTOP ก่อนนะคะ
ขอบคุณมาก อ๋อเดี๋ยวไปโทษเอิญลูกก่อนเนาะ
อันนี้ตลาดประชารัฐค่ะ ตลาดประชารัฐ
โอ้ครับผม
นี่เลยค่ะ
ครับผม โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
โอเค ฝากทุกคนติดตามช่อง Chaya trip ด้วยนะคะ
โอ้ยมืออื่นเขาแหวยางรออีกว่าเดี๋ยวมืออื่นน่ะ
แล้วก็ เดี๋ยววันนี้คืนนี้นะคะจะมี
กันที่ได้ไลฟ์มาเนี่ย
เราจะได้ชมวงดนตรีนะคะของใบปอรัตติยาค่ะ
โจ้มากนะครับอร่อย
เดี๋ยว Chaya จะ
มันหวาน ส่วนต่อไปครับ
ส่ง วิดีโอให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ Chaya จะพาทุกคน
หมู่ห้า
เที่ยวงานที่มันจานะคะ
บ้านหนองโจดครับ
โอเคค่ะสำหรับโซนตลาดประชารัฐ
บ้านหนองโจด
Chaya ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดู
มะม่วงปลูกเอง
โซนของ
โอ้แถวนั้นไม่ต้องห่วง
หน่วยงานราชการค่ะ
บ้านเราบ้านน้องต่อบ้าน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนหลายๆค่ะ
ไปมาตะโกสูงสุด
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย